โอ้ ล้างรถยังไงบอย ไม่สะอาดเลยอะ
สวัสดีครับเสีย
ครับผม ล้างรถยังไงเนี่ยไม่สะอาดเลยล้างนานเลยเนี่ย
โอ้ย รถมันค่อนข้างจะเลอะมากเลยคนขับเก่าเขาไม่ค่อยล้างเลยเสีย
ใช่เออ น้ำมันอะค่าน้ำหมดไปเท่าไหร่ได้ล้างไม่เสร็จไม่ใช่หนึ่งทีอ่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวก็เสร็จแล้วแล้ว เอาตรงไหนต่อเนี่ยมันมันล้างได้แค่เนี้ยมันไม่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่รถอะ
โอ้
รถเก่าไอ้เสีย
เก่าไหนบอยนะขับขับขับไม่ดูอ่ะ รถมันมาใหม่มาตั้งแต่ครั้งแรกเลยอ่ะบอยก็ไม่เคยล้าง ถ้าเฮียไม่บอกให้ล้างบอยก็ไม่ล้าง เฮียปวดหัวจริงอ่ะถ้าว่าทำงานอ่ะนะถ้าไม่รักรถแต่ตอนเย็นอ่ะรักรถดูแลรถอ่ะเฮียจะไม่ว่าเลยกลับมาเห็นบอยกินเหล้าเมาทุกทีเลย ถ้าเฮียไม่ไล่มาล้างรถวันนี้ก็ไม่ล้างพอให้ล้างทั้งวันก็กินเหล้าเที่ยงวันยังเพิ่งมาล้างให้เฮียเห็นเนี่ยไม่ใช่คนไม่มีคนมาบอกเฮียเต็มหมดอ่ะ เนี่ยล้างก็ไม่สะอาดล้างนานแล้ว น้ำเฮียก็เสียตังค์ซื้อ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยที่ว่าบอย ไม่ต้องอยู่ก็ได้นะเฮียน่ะเดี๋ยวมีคนใหม่มาสมัครนะ
แต่รถมันขับมากี่มือแล้วเฮียขับมากี่คนแล้วผมเพิ่งมาขับได้ไม่กี่เดือนเฮียก็ว่าผมล้างไม่สะอาดต้นนี้นั่น รถมันหลายมือหรือเปล่าฮะ
บอย บอยต้องจำวันแรกที่บอยอยากไปทำงานกับเฮียนะจำวันแรกเลยอะ
ครับ
ผมทำได้ครับเฮียผมล้างรถสะอาดครับผมขับดีผมขับอย่างนู้นผมอาจจะมีทุกวันครับรถใหม่ทุกวันครับล้างมาผมเสร็จปุ๊บ พี่เห็นบอยทำแค่วันสองวันหลังจากนั้นมาบอยไม่เคยทำเลยบอยก็เออเออเออ คนมาฟ้องเฮียเฮียก็โกรธอ่ะ พี่ไม่เชื่อหรอกแต่ไม่เห็นกับตาเลยนี่ก็ไม่เสร็จอีกเลยเนี่ย จนน้องเขามาล้างไง เนี่ยน้องเขามาล้างถึงสะอาดนะ บอยอยู่ได้ทั้งวันนะบอยไม่ทำไม่อะไรจนถ้าไม่น้องเขาไม่มาล้างเนี่ยจะเสร็จไหมเนี่ย ไม่เฮียมาเพิ่งถือเนี่ยเนี่ย เพิ่งถือเฮ้ยเปียกก็ไม่เปียกเนี่ย ไม่มีอะไรเปียกเลยถ้าเปียกคนล้างก็ต้องแบบนั้น
ผม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ผมเพิ่งไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเนี่ยมันก็เลย
ไม่ไม่ไม่ไปเลยไปเลยไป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 
ล้างแต่เช้าเลยก็เลยหนาวอะเฮีย
ดูเปียกไหม แต่งตัวหล่อเหมือนเดิม
รอตรงไหนเนี่ย
ไม่ใช่คนจะทำงานแล้วไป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 หนีไกลเฮียไป
งั้นเดี๋ยวผมเบิกตังค์ออกเลยไงเดือนเนี้ยขอคิดตังค์ออกเลยไหม
เฮ้ย
งั้นผมไม่ล้างอะตังค์อะตังค์ที่เหลือ
ตังไหน บอยทำงานกี่วัน